ปีนอย่างงี้ปีนเฮ้ยเอ้ยถูกแล้วเฮ้ยโอ้โหโอ้โหไม่ตายเลยล่ะขนาดนี้แล้วอ่ะทางนี้นะคะเปลี่ยนเส้นทางเปลี่ยนเส้นทางก็ประมาณตรงนี้ปุ๊บกลับไปทางเดิมโอเคข้างล่างนี้ข้างล่างนี้ข้างล่างนี้ 皆さんこんにちはสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ 4Rrz เองวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft จะเกิดอะไรขึ้นถ้าใบไม้ในเกม Minecraft drop ของที่โคตร OP นั่นเองเย่ฟังไม่ผิดค่ะทุกคนใบไม้ใช่นี่อะไร นั่นใบไม้ นั่นอะไรนี่ก็ใบไม้นั่นอะไรนั่นก็ใบไม้ ค่ะฟังไม่ผิดค่ะใบไม้นี่แหละอ่ะเราลองนะลองดูว่าไอตัว Data Pack ที่เราลงเนี่ยมันได้หรือเปล่า อุ๊ย <laughs> ได้จริงด้วยโอเคนี่ค่ะคือของที่ OP โอ้โอไม่เหมือนกันซะด้วยเนาะแต่ละอย่างเอาเร็วโอเคเปิดมาด้วยที่กางเกง protection 3 นะคะโอ้นี่เป็นพวกอุปกรณ์เนาะโอ้อะไรวะเนี่ยมั่วหมดแล้วค่ะเกลียดมากเลยอะไรที่แบบของที่แบบมั่วๆปนๆแร่ๆขนาดนี้นะคะเฮ้ยมี elytra ด้วยทุกคนโอเคใส่ elytra นะคะแล้วก็มีดาบ mending โอ้ยไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับพวก enchant สักเท่าไหร่ด้วยสิเฮ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้ golden apple โอ้โหว่ะไป The End เลยเอายังใจเย็นนะคะใจเย็นใจเย็นอ่ะเดี๋ยว elytra ค่อยว่ากันแล้วกันนะคะใส่ของที่ใส่ได้ก่อนจึ๊บจึ๊บจึ๊บโอ้โอ้โหเฮ้ย Totem of Un นะคะทุกคนได้มาแล้วได้มาแล้วลีนี่เลย Totem of Undying นะคะได้มา2เนาะเฮ้ยของ rare แล้วว่ะของ rare ดีนะคะจบเกมเร็วแน่นอนนะคะทุกคนเดี๋ยวนะ Protection 3 กับ Unbreaking แล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะนี่คืออะไรอ่ะ Search แป๊บหนึ่งโอเคเขาบอกว่ามันทนแรงระเบิดลดแรงระเบิดหรือว่าแบบแรงที่กระดอนเหรอกระดอนนี่หมายถึงตกจากที่สูงหรือเปล่าหรือว่าเราโดนอ๋อ creeper อย่างงี้ป่ะเฮ้ยงั้นก็สมควรใช้นะเหมาะนะเฮ้ยแต่ว่า unbreaking อ่ะได้แหละโอเคดาบตอนนี้เราเป็น sharpness 3อันนี้อะไรอ่ะ sweeping อันเนี้ย search เขาบอกว่าเพิ่ม damage การโจมตีแบบกวาดเหรอคะคืออย่างงี้ป่ะเนี่ยแบบตวัดอ่ะเนี่ยนะตวัดปะโอ้ Google แบบแปลอันนี้มากเลยแปลได้น่ารักมากนะคะแล้วเนี่ยอะไรก็ไม่รู้โอเคเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเนาะเดี๋ยวเราว่าขุดทุบเรื่อยๆเลยแล้วกันนะคะโอ้ของที่ได้โอ้โหเฮ้ยของดีมากเลยอะขวานยังไม่ใช้นะคะ protection 3 ทิ้งไป ก็ netherite ไม่เอาเนาะมีอยู่แล้วเฮ้ยนี่พลุนี่ว่าเอาพลุไปด้วยนะคะทุกคนดาบไฟไฟมันไม่ติดกับ ตัวมังกรใช่ไหมคะงั้นก็ไม่เอาโอเค protection 4ตืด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 อ่ะตอนนี้ก็มั่วๆหน่อยนะคะมั่วจริงนี่แหละไม่หน่อยหรอกอ่ะเฮ้ยเรามีเชอร์รี่กินด้วยทำไมเราไม่หิวเลยอ่ะทำไมรู้สึกไม่หิวเลยอ่ะทุกคนเฮ้ยแต่ถ้าเราหิวเราก็กิน golden apple เป็นอาหารได้นี่หว่า นี่ไงรวยขึ้นมาทันทีนะคะเฮ้ยเฮ้ยนอนจิ้งจอกนี่หว่าใช่ปะ เราสุดท้ายเอ้ยไม่ใช่ดิสรุปจิ้งจอกกินอะไรอ่ะได้ข่าวกินเบอร์รี่ปะเฮ้ยเราใส่protection กับอันนี้แล้วก็กันไฟ กันไฟไม่ได้ช่วยอะไรนะจริงๆ เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเราลองทุบไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อดูว่ามัน drop อันนี้ไหมอะ Ender เขาเรียกว่าอะไรแล้วอะอ้าว ก็เล่นอยู่ทุกวันทำไมจำไม่ได้วะเขาเรียกว่าอะไรแล้วอะเดี๋ยวนะ นึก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 เออเออ Eye of Ender ปะอ้าวใช่ไหมวะ ใช่ดิ ใช่ใช่ เออ น่าจะใช่นะคะ เออ Eye of Ender ใช่เหรอวะทำไมไม่คุ้นเลยวะ เออ ก็ไอตัวที่เอาไป The End นะคะทุกคน หนักแล้วนะคะ หนักแล้วจริงๆเรา แล้วก็เป็นทะเลติดกับทะเลแท้ก็หิว หุยเหมืองตรงนั้นน่าลงจัง เดี๋ยวนะ เราลงเหมืองทำไมก่อน ใช่ ของในตัวเยอะมาก โอ้โห เหมืองก็น่าลงจัง ดูดิ ดูดิ อุ้ยตกตก ไป biome อื่นดีไหมผจญภัยซะละ อะไรอะข้างในเป็นแบบว่า protection นู่นนี่นั่นแต่ละอย่างของมันนะคะ ไม่เหมือนกัน โอเค อันนี้คือห้ามใส่ใช่ไหมคะทุกคนที่มันขึ้นแดงๆอะห้ามใช้เนาะ เนี่ยเนี่ยทิ้งก่อน โอเค เหล็กนะคะ อุ๊ย น้องไก่พอดี เดี๋ยวนะ หิวแล้ว กินก็ได้แอปเปิลแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเรานอนตรงไหนกันดีอะทุกคน แถวนี้เนาะ เออแต่ว่าจริงนอนไม่ได้นี่หว่าถามทำไมวะ เออ นอนไม่ได้นะคะทุกคน ซึมไปอีก โอเค เรามีธนูเฮ้ยมัน drop ธนูธรรมดาให้ว่ะ พี่ก้าวพี่ก้าวเอาละทุกคนออกไป <laughs> นอนไม่ได้ งั้นก็เล่นต่อไปเลยนะคะทุกคน เออไป เล่นต่อเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราทุบ โอ้โห ทุบไปเรื่อยๆเนาะ เฮ้ย ลองดาบดูดีกว่า ครั้งเดียวตายปะเฮ้ยหุย10.5แน่ คืออะไรอะ knockback 2กับ sharpness oh my god เอานี้ดีกว่านะคะ เฮ้ย แต่ว่า knockback เออช่างเหอะ เอาอันที่ damage เยอะกว่าแล้วกันเนาะ เออวิธีการดูนะคะ เอา damage เยอะกว่า มา เราเก็บของนะคะ loot ของไปเรื่อยๆ ธนูนี่เราต้อง enchant ด้วยเนาะ โอเค เราปาขวดเลเวลใส่ตัวเองก่อนนะคะ ตอนนี้เลเวลเรา 19 เนาะ เฮ้ย ถ้าเราไปให้ ไอ้ creeper สองตัวนั้นฆ่ามันจะเป็นไงปะเอ้ย เรามีกางเกงนี้นี่หว่า ป้องกันระเบิดนะคะ เฮ้ย ไอ้บ้า ไม่เข้าแน่ เฮ้ยทะลวงไม่เข้านะคะทุกคนเฮ้ยมาดีวะ เนี่ย เฮ้ย ของดีใช่ไหมเลยทุกคน เนี่ย อะไรมันจะดีได้เท่านี้อีกนะคะ เอ๊ะไปยังไงต่อดีคะทุกคน เดี๋ยวนะ เราบินข้ามไปเลยดีเหรอ เอางั้นดีปะ เหมือนว่าเราต้องลง อะไรนะ ลง Nether นะคะทุกคน โอ้โห ซอมบี้ ซอมบี้ทำอะไรเราไม่ได้เลย ใจเย็นนะ ใจเย็นนะวิเจ็บอยู่นะ เจ็บอยู่นะ ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะคะทุกคน ตอนนี้เรามี shulker shell โอ้ยไอ้ปลาเจ็บ โอ้ย ตอนกลางคืน โอ้โห เกาะดีขนาดไหน โดนลุมมันก็เจ็บเหมือนกัน โอ้โห เยอะมาก เดี๋ยวหมดอะไรมาเนี่ย เนี่ย ก็ normal ไม่ใช่เหรอ โอ้โห เล่น hard นี่ไม่ตายไปเลยเหรอเนี่ย หนีก่อนนะคะ แถวนี้ monster เยอะจังเลยอะเกาะตรงนู้นดีกว่า ถึงไหมเนี่ย จิโอเค ถึงพอดีนะคะ อุ้ย ตอนนี้เราพบเจอ Enderman คิดว่าอีกไม่นานน่าจะหันมาหาเรา จ้องมันไปนะคะ จ้องไป จ้องเข้าไป เห็นแล้วค่ะ มันเห็นแล้วละค่ะ เดี๋ยวดูดิเจ็บขนาดไหนวะ easy อะไรนี่โกรธแล้วจริงเหรอเฮ้ยไม่เจ็บเลยทุกคนไม่เจ็บเลยโอเคเยี่ยมนะคะอ่ะปล่อยให้มันตีเราไปแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราทำโต๊ะ craft ก่อนนะคะทุกคนเฮ้ยใจเย็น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 รู้ว่าโกรธใจเย็นเย็นขอโทษขอโทษขอโทษโอเคแล้วก็ทำวิธีการทำ shulker นะคะต้องเอา shulker shell กับกล่องฮ่าเริ่มรำคาญน้องแล้วเนี่ยจริงเอออย่ามายุ่งแต่ว่าดาบตี Enderman ไม่ตายเลยเหรอดาบขนาดนี้แล้วนะจริงๆวิ sharpness ตั้ง sharpness 4แล้วนะไม่ตายนะคะทุกคนอึดโพดแล้วก็ทำเป็นกล่องนะคะกล่องกล่องกล่องแล้วก็เอากล่องมา อะไรเต็มตัวเลยเอากล่องมาแล้วก็เอา shulker shell ด้านบนกับด้านล่างก็จะได้เป็น shulker นะคะเอาเป็น shulker สีแดงนะคะทำได้ปะทำถูกไหมเนี่ยโอ้ของเต็มตัว <laughs> เยอะมากเลยทุกคนกับสีแดงถูกแล้วนะคะชีพโอ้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 ทิ้งทำไมก็ไม่รู้เอามาก่อนโอเคได้ red shulker นะคะเก็บอะไรบ้างเก็บ elytra เก็บไม้นะคะเก็บอะไรอีกที่ขุดเดี๋ยวดูที่ขุดดีกว่านะคะว่าทำอะไรได้บ้าง efficiency โอ้โหเรื่องที่ขุดนี่ยิ่งเครียดเข้าไปใหญ่เลย mending ทำอะไรได้แล้วอ่ะอ๋อซ่อมตัวเองปะถ้าเกิดได้เลเวล แล้วก็พลุนะคะเดี๋ยวเราน่าจะต้องฟาร์มพลุเยอะๆเลยเอา elytra อีกสักอันนึงแล้วกันเนาะแล้วก็ไป The End ไม่ใช่ดิเราต้องไป Nether จริงๆหรอต้องไปละมั้ง โอเคแค่นี้น่าจะได้แล้วนะคะไปเดี๋ยวเราไปนี้ดีกว่าของที่เหลือพวกอุปกรณ์นี่เราไม่ต้องซีเรียสเนาะโอ้ย น่ารักจังน้องเต่านะคะทุกคนนี่น้องเต่าเฮ้ย oh my god เออว่ะฉันต้องฟาร์มอีกเยอะว่ะเฮ้ยนี่ไงได้แล้วไม่ต้องไปละจบละทุกคนทุกคนทุกคนจบแล้วจบแล้วจบแล้วอะฮิอะฮิอะฮิฮิฮิโอเคค่ะเหมือนว่าจะต้องฟาร์มด้านบนนี้แหละเนาะเพราะว่ามัน drop เยอะนะคะ drop เยอะจริงๆตอนแรกคิดว่า drop แค่แบบธรรมดาธรรมดานะคะแต่จริงๆแล้วมัน drop แบบของ rare มากๆด้วยเช่นกันนะคะโอเค enchant ก็ได้ apple อ่าฮะจริงๆไปได้เลยนะเนี่ยเพราะว่าของอย่างอื่นไม่น่าจะจำเป็นแต่ว่าเดี๋ยวเราฟาร์มเพิ่มแล้วกันนะคะเผื่อมีอะไรที่ดีกว่านี้เดี๋ยวนะสมุดเหมือนจะเห็นสมุดตรงนี้สมุดโอเคได้แล้ววิธีการ craft เนี้ยนี่ไง diamond นะคะเอาเพชร2เพชรแล้วก็อย่างงี้ปะแล้วก็อะไรอะเอาสมุดด้านบนเหรอเออนี่ไงได้แล้ว enchant ธนูกันนะคะทุกคนทำได้ใช่ปะเออทำได้เออไม่มี lapis lazuli อะเพนโอเคทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเรากลับมาเอาขออนุญาตทุบเดี๋ยวปรากฏว่าไม่มี lapis เลยนี่ซึมนะ lapis จ๋า <laughs> ทุบมาตั้งนานนี่ตอนนี้ไม่เจอเลยนะคะทุกคนเออ lapis หายไปไหนอะไม่มี lapis ให้เลยโหจริงปะเนี่ยโทเทมเยอะนะคะทุกคนแต่คิดว่าเราไม่น่าจะตายว่ะเฮ้ยเฮ้ยชะได้แล้วได้แล้วนี่ดาบที่แรงกว่าเมื่อกี้นะคะได้แล้วได้แล้วโอเค แล้วเพิ่มอีก32ก็จะได้เป็น64โอเคโอ้ยอย่ามายุ่งสิอยู่ไหนวะอยู่นี่นะคะทุกคนลองดาบหน่อยลองดาบ2ทีตายก็ยังไม่เท่าไหร่นี่หว่า มันมีดาบที่แรงกว่านี้ไหมโอเคนะ เดี๋ยวนะ lapis lazuli หนูหายไปไหน lapis อะเจ้า lapis อะไม่มีให้หรอ เอาแล้ว เดี๋ยวนะ ธนูน้องก็ไม่ได้ enchant ให้อะทุกคน เอาไงดีคะ หรือว่าไม่ต้องใช้ธนูดิ เออไม่ใช้ละ เอออย่างนี้แหละ ไปเลยไปเลย ลงเลยแล้วกันนะคะ ไป let's go นะ โอเค มี Eye of Ender อ่ะถูกแล้ว เรียกถูกแล้วนั่นแหละ <laughs> พงเพชรเพชรอะไรไม่เอาเนาะ ทิ้งให้หมดเลย เอาแค่ของที่ขุดได้นะคะ แล้วก็เอาแร่ไปด้วยแล้วกันเนาะ จะได้แบบเต็มที่นะคะ Totem of Un ไม่น่าจะจำเป็นนะ ธนูเหรอ เฮ้ย what the fuck ธนูไม่มีลูกธนูทุกคน <laughs> เดี๋ยว นี่คืออะไรอ่ะเขาลืมหรือว่าเราสุ่มไม่ได้หรือเปล่า อะไรวะเนี่ย ธนูบัตรไม่มีลูกธนูนะคะ <laughs> พี่ก้าวเดินมาลอง ไม่เอาไม่ขึ้นไม่เอา โอเค ธนูใช้ไม่ได้นะคะ จบเรื่องธนูไป เราขี้เกียจหาลูกธนูนะคะ ในเมื่อไม่แจกมาให้แล้วก็ไม่เล่น นะ ไม่เล่นแล้วกัน ไม่แจกให้ไม่เล่น อะฮิอะฮิโอเค ไปไป let's go let's go let's go baby ของแค่นี้พอนะคะ ขี้เกียจละ เออ ใช่ คือแค่นี้มันก็พร้อมแล้วแหละทุกคน เพราะว่าถ้าเกิดให้มานั่งหาเนี่ย มันก็ทรมานคนเล่นนะคะ ถามว่าทรมานยังไงเหรอพี่ ของมันก็มีอยู่ข้างหน้าเนี่ยเต็มไปหมดเลย คือแต่ละอันมันก็ไม่เหมือนกันนะทุกคน เนี่ย ไม่เหมือนกันสักอันอ่ะ แล้วเราแบบต้องมานั่งดูทีละอันมันก็แบบเหนื่อยเนาะ ใช่ เหนื่อยจริงๆอ่ะ ก็คือแค่นี้ก็ได้แล้วนะคะ เราไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมาก เราไป The End ได้ชิวๆอยู่แล้วนะคะ โอเค เอ้ย อ๋อ ให้เราหาเองเหรอ อ๋อ ให้เราหาเอง ได้เลย ได้เลยเต็ง ไปค่ะ ไปตามหา โอ้โห เออ แค่นี้นะคะ ก็เสียเวลาตามหาอยู่แล้วเนาะ โอเค ไปตามหากันนะคะทุกคน เดี๋ยวนะ ทิ้งของในตัวก่อน ทิ้งให้หมดเลย อะไรที่หน่องไม่ใช้ก็ทิ้งไปให้หมดนะคะ โอเค น่าจะประมาณนี้นะตอนแรก แล้วก็ไปเลย เอ๊ะ ทางไหนอะ ทางนี้นะคะ ไป <laughs> ว้าไปอย่างนี้เลยแล้วกันเนาะ โอเค เจ็บปะ ไม่เจ็บ โอเค ขอกิน Enchant Golden Apple แล้วกันนะคะ แล้วก็ไปดูกันนะคะทุกคน ทางไหนอะ ทางนี้นะคะ ไปต่อเรื่อยๆเลย let's go ไป อึบอะจืบอะจืบ <laughs> โอ้โห สุดยอด โอ้ โอเค ต่อนะคะ ต่อไปเรื่อยๆ ข้างหน้านะคะ ตรงไปเรื่อยๆเลย ชืบ โอ้โห สะดวกดีนะคะทุกคน นี่คือข้อดี ขี้เกียจบินนะ เราขี้เกียจบินแล้วก็ว้าไปอย่างนี้แล้วกันเนาะ คือบินแถวนี้มันไม่ควรบินเท่าไหร่นะคะ เนื่องจากว่าแบบมันเป็น Taiga Hill เนาะ มันเป็นแบบภูเขาแล้วก็มีต้นไทก้านะคะที่สูงอยู่แล้ว ก็ไม่ควรจะบินสักเท่าไหร่ ต้องต่อไปเรื่อยๆนะคะ คิดว่าสักวันหนึ่งฉันน่าจะจมน้ำ นั่นแหละ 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 จมแล้ว เอาพี่ก้าวร้องพี่ก้าวเป็นอะไรก็ไม่รู้อีกแล้วนะคะทุกคนเมื่อกี้ก็ขึ้นคอมขึ้นหลังคอมเฉยต่อโอเคตรงหน้านะคะเฮ้ยตรงหน้าอะไรวะไปหน้าต่อไปเรื่อยๆโอเค โอ้ตรงนี้ biome taiga hill เหมือนกันปะ giant tree taiga นะคะก็ยังตรงหน้าต่อไปตรงหน้าก็ยังตรงต่อไปข้างหน้าเรื่อยๆนะคะโอ้โหชาตินี้ฉันจะเจอไม่หนาบินเลยแล้วกันโอ้ขี้เกียจละไปบิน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 ขี้เกียจ warp นะคะบินเลยแล้วกันพลุที่เตรียมมาตอนนี้มีอยู่ stack เดียว เหมือนว่าจะต้องอันนี้พลุอีกแล้วนะคะทุกคนเราทุบหาพลุก่อนนะคะพลุนอนพลุอยู่ไหนโอเคทุบมาไม่เจอพลุนะคะตอนนี้ไม่เจอเลยเจ้าค่ะพลุอยู่ไหนอะหายากเหรอโอ้ what the fuck ฉันว่าธนูมันต้องมีว่ะเนี่ยเจอละโอ้เจอ stack เดียวนะคะแล้วว่าธนูมันต้องมีแน่เลยนะคะทุกคนธนู enchant ให้อะแล้วก็ลูกธนูด้วยต้องมีตอนนี้ยังบ่เจอพลุเลยทุกคนแค่นี้น่าจะพอแล้วไปแล้วไปเลยแล้วกันเนาะไปเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะโอเคเดี๋ยวเราดูก่อนว่าไปข้างหน้าโอเคเหมือนเดิมเนาะ ว่าแต่บินยังไงนะเฮ้ยใกล้แล้วอีกนิดเดียวเฮ้ยโอเคตอนกระโดดปะจังหวะกระโดดจังหวะกระโดดเหรอบินยังไงอะวิธีบินที่แบบง่ายๆตัวเดี๋ยวนะขอลองต่อบล็อกขึ้นด้านบนก่อนนะคะต่อขึ้นด้านบนแล้วเราก็เริ่มเลยเริ่มบินบินเลยบินอย่างงี้บินเฮ้ยเอ้ยถูกแล้วเฮ้ยโอ้โหโอ้โหไม่ตายเลยล่ะขนาดนี้แล้วอะโอ้โหแป๊บนึงแป๊บนึงทางนี้นะคะเปลี่ยนเส้นทางเปลี่ยนเส้นทางก็พอมาตรงนี้ปุ๊บกลับไปทางเดิมโอเคข้างล่างนี้ข้างล่างนี้ข้างล่างนี้ <laughs> What the fuck โอ้ยโคตร pain ไม่ไหว pain ไม่ไหวเลย โอ้โห เอาไงคะทุกคน ขนาดนั้นแล้วนะ ตายขนาดนั้นแล้วนะ ไม่ไหวแล้ว ไม่เล่น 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 ไม่ต่อ ไม่ต่อ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง 4Rrz ด้วยนะคะ ใครอยากให้ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ในใต้คลิปเลยนะ บ๊ายบาย